สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะสำหรับการทำงานของพวกเราชาวเจียไต๋ในหนึ่งวันจะเป็นยังไง วันนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ การเดินทางของเรานะคะก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าออฟฟิศของเราอะค่ะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส สถานีบางจากทางออกที่ ห้า นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยเดินทางโดยใช้รถยนต์ ก็สามารถใช้ทางด่วนสุขุมวิท หกสิบสอง ได้นะคะ เดินทางสะดวกมากๆสำหรับเรานะคะ ก็ใช้หลักๆก็จะเป็นทางด้าน บี ที เอส นั่นเองค่ะ เดินมาชิลๆ ถ้าหิวก็แวะ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าไปที่ตลาดตรงข้ามของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าของอร่อยเพียบเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะทานกันที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะคะ กำลังจะไปประชุมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ใช้ง่ายก็จะเลือกซื้อ product ของเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเลือกเนี่ยเราก็จะคอยดูว่า
ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสุขภาพดีในเมืองค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเป็นพนักงานของเจียไต๋ด้วยใช่ไหมคะ มีส่วนลดสำหรับพนักงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสามารถสแกนชำระเงินด้านข้างได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการประชุมนะคะ ระหว่าง station ที่ไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ โอเค อันนี้ที่อินเดียเนาะ เราก็จะมีที่กาญจนบุรี และนี่นะคะคือการทำงานของเจียไต๋ใน หนึ่ง วัน ที่เราสามารถ balance ชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้ค่ะ สวัสดีค่ะ